ต้มปลาข่อครับผม ปลาข่อใหญ่ครับผม ใส่มดแดงลงไป ทีเด็ดเลยครับผม เนี่ย มดแดงแม่เป้ง เอา โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอสักครู่ครับผม โอ้ ไข่มดแดงฟูเลย ก็บ่แม่นไข่ครับผม แม่มัน มีไข่นำติดนิดนึง โอ้โห นี่ นี่ จะต้มหลายได้จะเปื่อย นี่พี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตชิมก่อน ต้มปลาข่อใหญ่ สักครู่ สักครู่พี่น้อง โอ้ เด็ดขนาดเลย สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวมากินกันครับผม สับเสร็จเรียบร้อย ต้มปลาข่อครับผม จัดไป จัดไป เด็ดๆ เลย เดี๋ยวมาแอมก่อนครับผม ทีเด็ด ทีเด็ดเลย ร้อนๆ ก่อน ฝั่งนี้ก็แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงน้ำปลาแห้งนะครับผม เนี่ย ร้อนๆ ต้องซัดตอนร้อนๆ เนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้โห ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ต้มปลา พี่น้อง สุดยอดของความอร่อย ทีเด็ด ซดแต่น้ำนี่ก็บ่ได้ใส่สมุนไพรเนาะ
สมุนไพรมีไม่ใส่
บ่เป็นหยัง คักไปแล้ว
เข้า โจ้ กินเลย
ก็ลืมบอก
ไม่มีตังค์ เอาตำไปเลย ตำอะไรที่ไม่ต้องติดขายเลย
ตำไทย
เอาตำลาวเฮานี่แหละมะ ปูปลาร้าบ่
ตำหยัง ตำปลาหรือตำหยัง ตำหยัง
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เขาพอ
ฮ้อนๆ เนาะ
ใส่มดแดงเลย
ใส่หลายไปเลยจังหน่อย
มดแดงมันน้อยเนาะ
มดแดงมันน้อยพอ
เอาไปให้เขาอีก
ไม่ต้องมีไข่จังหน่อยเนาะ มดแดงแล้วก็ไข่มันจังหน่อย
ไข่
สุดยอดเลย โอเคครับผม ต้มปลาข่อใหญ่ของเราก็สับเสร็จกินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ว่าจะมีอะไรมาลงนะครับผม EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ